วิธีทำให้แวมไพร์ไม่กลัวแดดนะครับ สามารถโดนแดดได้โดยที่เลือดไม่ลดเลยนะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ อย่างแรกๆเลยนะครับ ต้องมากับเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเป็นหมอยิ่งดีนะครับ เพราะว่าต้องใช้แบนหนึ่งอันนะครับ พอเพื่อนสร้างห้องเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับจำไว้นะครับ เราจะต้องออกจากเกมหน้าโหลดนะครับผมฟังดีๆนะ ออกจากเกมหน้าโหลดนะครับ พอเกมเข้าไปนะครับ พอถึงหน้าโหลดตรงนี้นะฮะปุ๊บโหลดปุ๊บรีบกดออกเลยนะครับ ออกออกออกเลยนะครับ พอออกเสร็จนะครับให้เข้ามาใหม่นะครับ ขอเพื่อนนะครับ กดจอยเพื่อนนะครับ ขอรหัสจากเพื่อนมานะครับ แล้วเราก็กรอกรหัสตรงนี้ไปนะครับ ตอนเข้าเกมเนี่ยเราจะตุยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนชุบนะครับ เราจะชุบเกิดขึ้นมาได้นะครับ นี่ตอนนี้เพื่อนก็มาชุบแล้วนะครับ พอชุบเสร็จปุ๊บหลังจากนี้นะครับ เราจะกลายเป็นแวมไพร์วิ่งเร็วไม่กลัวแดดนะครับผมนี่เลย โอ้แดดแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เลือดไม่ลดนะครับ